สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ น้องภูมิจะมารีวิวของเล่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ มาเลย โอ้โห
เดี๋ยวให้พ่อดูก่อน
เป็นอะไรครับ น้องภูมิอันนี้เป็นอะไรครับ
โอ้ยใกล้เกิน
เป็นเครื่องบิน โอ้โหให้แม่แกะ โอ้โห เครื่องบินบินยังไงครับ โอ้ เดี๋ยวให้แม่แกะ ให้แม่ช่วยแกะให้ดูนะครับ นี่ ตอนนี้เครื่องบินอยู่ในถุงนะครับ อันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่ มีราคาติดปะ เท่าไหร่
5 บาท
85 บาทนะครับ นี่เครื่องบินลำใหญ่เลยนะครับ
มันเป็นคอปเตอร์ตรวจการ
นี่ครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ตรวจการนะครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ แกะเลยใช่ไหม
ทำไงถ้าแกะ
ถ้าแกะทำไง นี่ เดี๋ยวให้แม่แกะให้ดูครับ แล้วดูว่ามันเล่นยังไงครับ อาจจะเป็น โอ้โห อันนี้แบบใบพัดอย่างใหญ่เลยเอาภูมิดึง โอ้โห คันใหญ่เท่าตัวน้องภูมิเลยอะ นี่ครับน้องภูมิหมุน โอ้โห หมุน เอ้า มันมีอะไรข้างล่างเนี่ย
มันเป็นที่ล็อกไอ้ใบพัดเฉยๆ
อ๋อ นี่ อ๋อ มีล้อให้วิ่งนะครับ น้องภูมิลองขับดิ นี่ มันก็หมุนนี่ไง
อันนี้มันถูไงไอ้ตรงเนี้ยมันถูกับพื้น
แล้วมันก็จะหมุนใช่ป่ะคราวนี้ให้น้องภูมิลองหมุน
ใช่
นี่เฮลิคอปเตอร์ครับ
น้องภูมิลองดันดิลูก
นู่น ขับไปทางนู้นนู่น
สวยหนีก่อน
เราเอาไปขับมาจากทางนู้น ไปขับมาจากทางโต๊ะอ่ะ นู่นอ่ะ ไปขับมาหาพ่อ ภูมิดันมา ภูมิขับมา ขับเครื่องบินมา โอ้โห มาแล้วครับ เครื่องบินมาแล้วครับ เครื่องบินมาแล้วครับ โอ้โห ใบพัดหมุน เข่าเจ็บเข่าเจ็บเข่า นี่มันมีตรงนี้หมุนได้แต่น้องภูมิไม่ต้องไปหมุนสิ น้องภูมิหมุน น้องภูมิขับมันก็หมุนแล้ว ไหนเราเอาเครื่องบินบินสูงดิ เครื่องบินบินสูง เอาตึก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 ไปเลย นี่ครับมาดูใกล้ๆนะครับ เครื่องบิน เป็นเครื่องบินตรวจการนะครับ B500 นี่ครับลองดูเวลาเลื่อนแล้วมันจะวิ่งอย่างนี้นะครับ นี่ ล้อมันจะหมุนข้างล่างแล้วใบพัดมันจะหมุนนะครับ <laughs> กินข้าว โอ้โห เอ้า มีเพื่อนมาครับ พี่คีมาครับตอนนี้ครับ โอ้โห เอาทำไมกันครับ
ภูมิถ่ายคลิปก่อนภูมิไม่ถ่ายคลิปก่อน
มาพาพี่คีมาดูเครื่องบินเร็ว มา นี่สวัสดีครับครีมสวัสดีครับยัง สวัสดีค่ะนี่ครับ ของเล่นใหม่ของน้องภูมิครับ มีเป็นเครื่องบินนะครับ นี่ ขับภูมิขับให้ดูครับ เดี๋ยว เหาะดิเครื่องบินต้องบินดิเครื่องบินต้องบินสูง
เครื่องบินมีสูงสูง
บินสูงแค่ไหน สูงอย่างนั้นเลยครับไหนลองให้พี่คิมขับมั่งดิ ให้พี่คิมขับมั่ง พี่คิมขับเครื่องบิน โอ้โห นี่ต้องดันไปแล้วมันจะหมุนเห็นไหม นี่ครับ โอ้โห โอ้ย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 เครื่องบินชนนะครับเครื่องบินชนฮะ เครื่องบินชน นี่ขับอย่างนี้ตีขับอย่างนี้นี่ขับอย่างนี้เวลาขับอ่ะ ขับ หมุนตุ๊ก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 มาแล้วเครื่องบินมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วชนครับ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 ชนโอ้โห อ่ะชนน้องภูมิครับชนน้องภูมิตุ้ม อ่ะ
ชอบเจอ เครื่องบินชนน้องภูมิแหละ
ขับไหนลองขับสูงนี่ใครขับสูงได้มั่งอาคิมขับสูงนี่ ตึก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 โอ้โห
ในท้องฟ้าเครื่องบินชนแล้วหนึ่งตายเลย
โอเคครับ ชนแล้วหนึ่งตายเลยอ่ะ
ภูมิบินสูงมากภูมิบินสูง
ภูมิบินสูงดิ ภูมิบินสูงยังไงจะสูงได้เปล่าโอ้โหตึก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 ไปแล้วครับโอ้โหบินต่ำจังวะ ไปแล้ว
ทำไมบินต่างจังเครื่องบินอ่ะ
เอ
ต้องบินสูงสูง
อเนาะ
เครื่องบินเขาต้องบินสูงสูง
ใช่ครับนั่นหนึ่งก็ว่างั้นเนี่ย
มันต้องบินอยู่ในท้องฟ้า
เออ ไม่ได้เล่นขี้ดิน
ใช่
เออ
มันต้องอยู่ในท้องฟ้า
ใช่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็มารีวิวเครื่องบินให้เพื่อนๆดูนะครับก็เป็นเครื่องบินของเล่นราคาถูกนะครับ85 บาทนะครับ ก็ลำใหญ่มากนะครับ
บ๊ายบายก่อน
คลิปนี้น้องภูมิกับพี่ครีมขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปเล่นกันต่อแล้ว
Found my partner, love is true.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.